กุ๊กกุ๊กกู โอ้ยที่เห็นไว้เสียงแบบนี้เพราะว่าจะมาอ่านข่าวหัวดวงของคุณเบลยันบารมีล่าสุดเดี๋ยวออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวของหกราศีเห็นผีหนักมากเน้นย้ำว่าผีนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวอ่านให้ฟังดีกว่าว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะคะอ่ะเริ่มกันที่หกราศีนี้นะคะเขาบอกว่าช่วงเดือนนี้ให้ระวังเพราะว่าเป็นช่วงดวงชะตาเปลี่ยนหลังจากดาวมฤตยูย้ายมาครั้งใหญ่หกราศีนี้จะมีเซนส์แรงฝันแม่นมีสัมผัสแปลกที่ชัดเจนวิญญาณมาขอส่วนบุญเจ้ากรรมนายเวรจะมาขออโหสิกรรม อขอให้สวดมนต์แผ่เมตตาหลังจากนี้ไม่เกินสิ้นปีจากดวงยากจนจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวยซึ่งหกราศีที่เข้ารอบมานี้ได้แก่ชาวราศีมังกรชาวราศีกุมชาวราศีเมษชาวราศีมิถุนชาวราศีตุลและชาวราศีกันนั่นเองจ้าใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวหวนดวงแล้วอยากให้เราไปอ่านข่าวของหมอดูท่านไหนก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด subscribe สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาได้วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบายวู้